นี่ แน่ นี่แบบเลิกเรียนแล้วมาช่วยพ่อพ่อแม่นะ อืม นี่หลานเหรอ มีหลานแล้วนะ โอ้โห มีรุ่นหลานแล้ว ตัวนี้อะไรเนี่ยกำลังตักเนี่ย
ขายทุกเดือนครับ
สาคูเดือย
อ่า
อืมราคาเท่าไหร่ครับตอนเนี้ย
อ่า 20 บาทเหมือนเดิมจ้า
20 บาทเหมือนเดิมเลยนี่อ่านี่ตัวนี้เป็นอะไรเอ่ย
นี่บัวลอยไข่หวานครับ
นี่บัวลอยไข่หวานนะ ราคาเดียวกันไหมครับเนี่ย
ราคาใส่ไข่ 25 ไม่ใส่ 20 บาทครับ
อ๋อ ไม่ไข่ 20
ครับผม
ใส่ไข่ 25 บาท
ครับ
แล้วก็มีปลากิมด้วย
มีปลาเกมครับ มีถั่วเขียว มีถั่วดำ
ถั่วเขียวถั่วดำตัวนี้ของแคง
ของแคลงมีฟักทองแกงบวชครับ
นี่ฟักทอง
ฟักทองแกงบวชข้าวเหนียวเปียกลำไย
ข้าวเหนียวเปียกลำไย
ครับข้าวสวนข้าวโพดอ่ะ
อ่า
และข้าวสาคูมะพร้าวอ่อน
นี่สาคูมะพร้าวอ่อนนี่กำลังตัก
อ่า
นี่ 20 บาท แน
ครับผม
่
สังขยาจ้ะ
นี่สังขยา
สังขยา วุ้นกะทิ
วุ้นกะทิ
ช่องเผือกและช่องไทย
20 บาท
20 บาทครับ และมีบัวลอยตะจิ๋ว
นี่มีบัวลอยแต้จิ๋วด้วยกำลังตักอยู่นะ
อะไรแล้ว โอ้ยแป้งไม่เอาแป้งไม่เอา สามเนื้อนะ สามถุง เอาเนื้อไม่เอาหัวค่ะ
วันนี้จัดไปกี่ถุงแล้วเนี่ยคุณลูกค้า นี่คุณลูกค้าเขิน
ไม่ชอบออกสื่อ
นี่ ขายยังไงครับเนี่ย ราคา
ปลา 20 บาทครับ
20 บาท รวมได้ทุกอย่างเลย
ได้จ้ะ ใส่แป้งนะ
แม่ค้าไปไหนอะ
ครับผมออกนะครับจะมา
ห่อหมกปลาช่อนมาต้มมัดนะคะได้แล้ว
เป็นไงนั่น โอ้โหยอันนี้มาขายของทำฝันนาคเนี่ย เนี่ยมาหาพวกพี่ๆเนี่ยแหละ ส่งท้ายปีใหม่ เอ้ยส่งท้ายปีเก่า
ห่อหมกปลาช่อนมาต้มมัดนะคะได้แล้ว
อ่ะพี่ครั้งเดี๋ยวฝากร้านกันนิดนึงขายวันไหนบ้างครับ
ฝากร้านหนูไม่รู้ วันจันทร์
วันจันทร์แล้วก็วันศุกร์
วันศุกร์ค่ะตอนเย็นวันเช้าก็มีวันอาทิตย์
ครับ
อาทิตย์กับวันพุธค่ะ
โอเค ตลาดนัดวัดสากรนี่ โอเคไงขอบคุณมากนะ ไม่รบกวนแล้ว เดี๋ยวลูกค้ามาแล้ว ขอบคุณทุกคนเลยครับผม ครับ สบายดีครับสบายดี โอเคครับ.